สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมบ้านแฝดที่โครงการปาล์มสปริงเบลล่าคลองแหหาดใหญ่ค่ะ บ้านแฝดหลังนี้นะคะ ชื่อแบบบ้านว่าศุภกวี ราคาเริ่มต้น สามจุดห้า ล้านบาทเท่านั้น พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ภายในชั้นล่างก็จะมีมุมรับแขก และตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับห้องครัวเลย เห็นไหมคะว่าห้องครัวนี้กว้างมากๆ ถูกใจแม่บ้านหลายๆคนเลยนะ และนี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำภายในชั้นล่างค่ะ สุขภัณฑ์ครบครันพร้อมใช้งาน เดี๋ยวจะพาไปชมชั้นสองกันต่อนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งภายในห้องจะมีห้องน้ำในตัว โอ้โห กว้างจริงๆเลยห้องนี้ ไม่ใช่แค่ภายในห้องที่ใหญ่ค่ะ ห้องน้ำก็ใหญ่ไม่แพ้กัน นี่นะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วย ตามมาชมห้องนอนสองกันเลยค่ะ ห้องนี้สามารถตั้งเตียงขนาด ห้า หรือ หก ฟุตได้สบายเลย และห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนี้แอบกระซิบนะคะว่าภายในห้องเนี่ยมีระเบียงส่วนตัวด้วย นี่ เปิดรับบรรยากาศฟินๆกันเลย และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางชั้นบนค่ะ หากลูกค้าอยากเข้ามาชมบ้านตัวอย่างของจริง สามารถเข้ามาชมที่โครงการ หรือโทรมานัดชมบ้านได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ได้เลยค่ะ